เราก็มาชมบรรยากาศสอยดาวนะครับของ ที่วัดสารวัน
ของด้านในเรายังเยอะแยะนะครับ เยอะแยะ ที่ส่วนหนึ่งเราที่เอาออกมาให้ดู ออกมาให้เห็นนี่ก็ เพราะว่าที่ เราไม่มีที่เก็บนะครับของเยอะ ในด้านหลังเราเยอะแยะแต่ด้านหน้าเราก็เอามาเฉพาะผู้ที่มีรางวัลนะครับอ้าว อาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร ช้าหน่อยลูกๆหลานของเราก็ดูแลให้ทั่วถึงด้วย อันไหนว่าโหอันไหนว่าสอบถามได้เด้อครับ สอบถามได้ นี่จักรยานคันที่หนึ่งของคุณพ่อสมศักดิ์ สมรักเตียวมรกตเป็นผู้สนับสนุนมานะครับ คุณ 43
นี่ก็ก่อนที่เราจะสอยดาวนะครับ เราก็จะมาซื้อฉลากกันตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะม
ออกไปีแล้วนะครับพัดลม43
ใบละ20 บาทนะครับ ของรางวัลก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
43 พัดลม43ออกไปแล้วนะครับนี่ท่านจะเอาไปต้อนรับ ความร้อนปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ออกมาแล้ว ของใครครับยกมือขึ้นหน่อย
ก็มีคนได้พัดลม
จากบ้านไหนครับจากบ้านไหน ขอบคุณนะ เจ้า นี่พัดลมยกมือขึ้นแล้ว ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยดีใจด้วย ของทุกชิ้นอยู่ที่นี่แล้วยินดีที่
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะคึกคักนะครับคนก็ เยอะพอสมควรนะครับตรงนี้ แล้วมีตรงนี้ก็มีคนได้พัดลมไปแล้วนะครับ
หลังจากทำบุญทางปิดทองฝังลูกนิมิตก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาทางนี้มีการตักไข่ปลาของเยอะแยะที่ได้ไป เยอะแยะแล้วนะครับ ของทุกชิ้นทุกอย่างที่แขวนที่นี่ไม่มีไว้โชว์นะครับ มีไว้ให้พี่น้อง มีไว้ให้พี่น้องที่ ผู้ที่โชคดีนะครับทำบุญได้กำไรว่ะทำปัจจัยได้บุญนะท่านกลับมาวันนี้ไม่ได้สูญเปล่านะครับ ไม่ได้สูญเปล่าได้ทั้งบุญได้ทั้งกำไร
อ้าวเป็นไหนเนาะ <laughs> ของที่อยู่ไหนนี่ออกเบิดเลยได้โยมเอ้ย วัดสะแมด ตักไข่ป่าตักไข่ป่าการกุศล จักรยานออกมือละมือละเด้อ <laughs> ออกเสมอจักรยานมือละ ผ้าไหมก็ออกเบิดเลย ออกเบิดเลยฉะนั้นก็ มาบอกกันเด้อ เบิดแล้วเบิดกัน เบิดแล้วก็เบิดกัน เบิดในนี่เสร็จก็เบิดเลยเมื่อเนี่ย เมื่อหลังก็ลงมา แล้วก็มีงัวสองโต <laughs> งัวสองโตพวกเจ้าจะได้